และที่คุณเหน่งได้แน่ๆคือเรื่องการเก็บข้อมูลลูกค้าพอเก็บแล้วคุณเหน่งรู้สึกได้ความแตกต่างยังไงบ้าง
ตอนแรกเลยครับผมมองกลุ่มเป้าหมายเป็นอีกกลุ่มหนึ่งก็คือสินค้าผมเป็นสินค้าของผู้สูงอายุนะฮะ
อ่าฮะครับ
ผมมองกลุ่มเป้าหมายลูกค้าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม ลูกซื้อให้ปู่ย่าหลานซื้อให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมมองที่คนที่อายุน้อยทีนี้คอนเทนต์ผมเนี่ย
ครับ
ผมก็ทำไปที่ยิงไปที่ คน ลักษณะคอนเทนต์ผมจะสื่อสารให้คนอายุน้อยแต่พอได้ ยิง ad จริงๆแล้วครับ ad ที่วิ่งไปเนี่ย ad วิ่งไปหาผู้สูงอายุคนผู้สูงอายุมากกว่าคนแก่ซื้อใช้เองอันนี้ พอยอดมาใช่ไหมครับพอยอดที่ปิดมา
ครับ
ผมก็เอาตัว Data ของลูกค้าเข้าไปดูครับเขาทำอะไรอาชีพอะไร อายุเท่าไหร่ ปรากฏว่าเก็บมาทั้งหมดพอมาดูที่เอ้า
อืม
ลูกกลุ่มที่เล็งไว้ตอนแรกไม่ใช่นี่มันเป็นกลุ่มของผู้สูงอายุซื้อใช้เองหมดเลยก็เลยจะต้องทำคอนเทนต์ใหม่เป็น
อืม
คอนเทนต์กับผู้สูงอายุโดยตรงเลย
แล้วพอปรับคอนเทนต์ผู้สูงอายุแล้วเป็นไงบ้างยอดกระโดด
ad ผลตอบรับดีครับฮะ
ถือว่ายอดกระโดด
ยอดกระโดด ใช่ครับ
อันนี้คือประโยชน์ของการเก็บข้อมูล